รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมให้สบายใจกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ เราจะพบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะมาร่วมกันพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องของหลักธรรมต่างๆ หลากหลายความเชื่อ หลากหลายศาสนา แต่ทุกศาสนาก็สอนทุกคนให้เป็นคนดีนะครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะนำหลักคำสั่งสอน หรือว่าการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยลองกลับไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ และก็วันนี้เช่นเคยนะครับ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของศาสนาอิสลามนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวโยงกับครั้งที่ผ่านมาแล้วกันคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องของความที่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างชาวมุสลิมกับพี่น้องต่างศาสนิกนี่แหละฮะอย่างที่บอกไปครับว่าในเรื่องของพหุวัฒนธรรมพหุศาสนาเรื่องของสังคมการอยู่ร่วมกัน วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของอาจารย์สันติเสือสมิงเช่นเคยนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแหมเรื่องราวที่เราต้องพูดคุยกัน เพราะว่ามันจะอยู่ในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อดีตที่อาจารย์ได้บอกไป
ครับ ครับผม
ว่ามีการอยู่ร่วมกัน อย่างปัจจุบันนี้เองเนี่ยมันก็มีการอยู่ร่วมกันแต่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย
อืม
ใช่ไหมฮะ
คือปัญหามันก็เกิดขึ้นทุกที่
อืม
ไอ้กรณีของความหลากหลาย ถ้าหากว่า เอ่อมีคนที่มองในลักษณะที่ เอาเป็นปัจจัยในการ
ครับ
สร้างความแปลกแยก
อืม
แตกแยก นะมันก็จะเป็นปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเรื่องของสีผิว
ครับ
ไปมองความต่างตรงนั้นการเลือกปฏิบัติมันก็จะมี
อืม
นะครับ แต่ว่า <coughs> ในอีกหลาย ๆ ที่ก็อาจจะไม่มีปัญหาแบบนั้น
อืม
นะครับ ส่วนในประเทศไทยของเราเนี่ยโดยรวมๆมันก็ไม่มันไม่มีหรอกมันมีอยู่ในโลกโซเชียลกับการเคลื่อนไหวของคนบางกลุ่มเท่านั้น
ครับครับ อืม
ที่พยายามจะทำให้มันเกิดความแตกแยก
อืม
ทั้งๆที่ว่าจริง ๆ แล้วอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันนานนับ หลายร้อยปี
อืม
อยู่กันแบบชนิดที่เรียกว่า ยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
คือยอมรับว่าคืออย่าไปตั้งแง่ว่าคุณมาก่อน
อืมอืม
ฉันมาหลังหรือว่าฉันมาก่อนคุณมาหลังอะไรไม่ใช่ประเด็นมันก็คือเป็นเรื่องของความเป็นคนใน
อืม
ในแผ่นดินนี้
อืมอาจารย์มองว่าในไทยเราแบบถ้าเป็นวงกว้างอ่ะไม่มีปัญหา
ครับ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันอยู่ในโลกของโซเชียล
ครับ
นักเลงคีย์บอร์ด
อืมอืมอืม
พวกคอมเมนต์แบบ กักขระอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เยอะ
อืม
ซึ่งคนแบบนี้ก็มองลักษณะว่าจะให้เกิดความแตกแยก
ครับ
นะแต่ว่าสำหรับคนไทยทั่วๆไปคุณบอยมีความรู้สึกไงล่ะ
อืม
กับคนมุสลิม
เราอยู่ด้วยกันมาอย่างช้านานก็ยังเงียบสงบดี
คือคนเราถ้าถ้าคบค้าสมาคมกันก็จะรู้กัน
อืม ครับ
ใช่ไหมก็จะรู้จักกันคนเราเนี่ยที่ตั้งแง่กันเพราะไม่รู้จักกัน
อืม
ชาวอาหรับเขาจึงกล่าวว่าในบทสุภาษิตหนึ่งบอกว่าอันนาสุอาดาอุมาญะฮิลูมนุษย์มักเป็นศัตรูกับสิ่งที่ตนไม่รู้ เมื่อไม่รู้จักศาสนาอิสลาม
อืม
อีกทั้งยังได้รับข้อมูลที่มันมันไม่ใช่
อืม
มันก็เกิดอคติเกิดความเกลียดถ้าขึ้นชื่อว่าแขกนี่ต้องตีก่อนงู
อืม
เจองูก็แขกนี่ต้องตีก่อนซึ่งมันก็เป็นเป็นเรื่องที่บางทีมันไม่ใช่
อืม
คำว่าแขกตรงนั้นมันคืออะไร
ครับ
ใช่หรือเปล่าอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักธรรมคำสอนในศาสนาเนี่ยจึงสั่งเอาไว้ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาในศาสนา เราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น เรื่องศาสนาก็สงวนกันไว้
อืม
อย่าไปปะปนกัน
ครับ
เพราะอะไรเพราะมันมีกรอบของแต่ละศาสนามีกรอบ นะถ้าเราไปปะปนกันถึงวันธรรมสวนะวันพระใหญ่คนมุสลิมก็ไปละหมาดวันศุกร์ที่พระอุโบสถอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ใช่ไง
อืม
มันไม่ใช่
ครับ
เออมันก็ว่ากันไปศาสนาใดก็ศาสนานั้นก็ว่ากันไปในแต่ละศาสนา
อืม
แต่แต่ถามว่ามีปฏิสัมพันธ์กันได้ไหม อ่า ในหลักคำสอนของศาสนานี่บอกไว้ชัดเจนนะเช่นวะกูลูลินนาซิฮุสนาและจงกล่าว มัทุรสวาจา ปิยวาจาคือคำพูดที่งดงามคำพูดที่สวยงามแก่ผู้คนทั้งหลาย
อืม ครับ
คำว่าผู้คนทั้งหลายนี่ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะ
อ่า
ใช้กับทั้งหมด คนต่างศาสนิกก็เช่นเดียวกัน
อืม
ให้พูดดีกันคนเราเนี่ยถ้ามีปิยวาจาต่อกันสังคหวัตถุมันก็เกิดแล้ว
อืม
ใช่หรือเปล่าไอ้สังขะสังขะคือการอยู่ร่วมกันเนี่ย
ครับ
นะมันก็มันก็สามารถที่จะดำเนินไปได้แต่ถ้าคนเราเนี่ยพูดกันแบบไม่รักษาน้ำใจ
อืม
มันก็แตกหัก บางทีเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวด้วย
อืม
ที่ว่าเกิดสงครามกลางเมืองเพราะคำพูดเพียงคำเดียว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น ศาสนาสอนเอาไว้ นะหรือว่าคาลิกินนาซะบิคุลุกินฮัสนีนี้เป็นวจนะของท่านศาสดา และท่านนั้นจงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทั้งหลายด้วยกับมารยาทที่งดงาม คำว่ามารยาทที่งดงามนี่โอ้โห
อืม
ใบหน้าต้องยิ้มแย้ม
ครับ
นะใบหน้าต้องยิ้มแย้มพูดจากันดีๆอารีอารอบ
อืม
นะในลักษณะแบบนั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ ไม่เบียดเบียนกัน
อืม
มันมันคุมหมดเลยในเรื่องของจรรยามารยาทก็คือในหลักศีลธรรม
อืม
เอามาใช้กับผู้คนทั้งหลาย
ครับ แล้วอย่างปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงพี่น้องมุสลิมในไทยของเราเนี่ย
ครับ
มีการปฏิสัมพันธ์กับเชื่อมโยงกับศาสนิกอย่างเช่นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์
ครับ
ช่วงนี้เราต้องต้อง
อ่า
มีอะไรบ้างฮะอาจารย์
อ่าดูทางกายภาพ
อืม
ดูทางกายภาพก็แล้วกัน ว่าสิ่งที่มันยืนยันว่าเขาอยู่ด้วยกันมานะเขาอยู่ด้วยกันมานะ เอาที่ พระนครศรีอยุธยา
อืม อันนี้เด่น
มีคลองคลองหนึ่งเรียกว่าคลองตะเคียน
เด่นชัด อ่า ครับ
คลองตะเคียนก็คือคลองขุนละครชัย
อืม
ที่บริเวณปากคลองนั้นจะมีที่ชำเราบุรุษ นะ
อืม
พี่หมื่นเนี่ยพากระเกตไปเที่ยว
ครับ ครับ
นะถ้าใครดูบุพเพสันนิวาส
อืม
คลองตะเคียนเนี่ยเป็นจุดที่ตั้งรวมนะทั้งนิคมของชาวมาลายูแขกมักกะสัน
อืม
นะแล้วก็พี่น้องชาวพุทธ จะอยู่กันตรงนี้
อืม
ฝั่งตรงข้ามก็คือวัดโคกวนาราม วัดโคกจินดาราม วัดโคกจินดารามผีดุสมัยผมไปเรียนที่อยุธยานี่ผีดุ
ครับ
นะฝั่งตรงข้ามก็คือมัสยิด ญามิอุลอิสลาม เวลาเราออกไปบริเวณแถวแถววัดไก่เตี้ยซึ่งเลยออกไป มองย้อนกลับมาเราจะเห็นหลังคาโบสถ์ พระอุโบสถเนี่ย เราจะเห็นอุโบสถ แล้วมีหออาดานคือหอสูงของมัสยิดเนี่ยโผล่ขึ้นมา
อืม
อยู่กันคนละฝั่งคลอง
ครับ
ไม่เคยยกพวกตีกัน
อืม
นี่เขาอยู่กันได้ นะอ้าว ต่อมา ไปที่คลองบางกอกใหญ่ นะคลองบางกอกใหญ่นี่เรียกว่าคลองหลวง นะหรือบางหลวงคลองบางหลวง ที่คลองบางหลวงเนี่ย มีมัสยิดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ เรียกว่ามัสยิดกูดีต้นสน
ครับ
ที่มัสยิดกูดีต้นสนเนี่ยสุสานเนี่ยจะยาวไปถึง วัด อยู่ติดกับ วัดเลย
อืม
นะ และตัวมัสยิดเดิมหลังเดิมที่สร้างกันมา เหมือนกับโบสถ์หรือพระอุโบสถใน ในพระพุทธศาสนา ศิลปะมันใช้ตัวเดียวกัน
อืม ครับ ครับ
ตอนหลังมารื้อก็เปลี่ยนไปเป็นสไตล์อาหรับ
อื
นะอ่ะแต่ที่แน่ฝั่งตรงกันข้ามของมัสยิดกูดีต้นสนเรียกว่ามัสยิดกูดีขาวหรือมัสยิด
ม
คลองบางหลวง อันนี้เห็นเนี่ยรู้เลยถ้าคนถ้าคนมาเนี่ยไม่ไม่สังเกตดูให้ดีนะนะมันขาดช่อฟ้าใบระกาเท่านั้นเอง
ก็นึกว่าเป็น
นึกว่าโบสถ์
วัดนะ ครับ
แต่มันคือมัสยิด
อืม ครับ
เห็นไหม
อืม
ว่าเขาอยู่กันเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหา เขาอยู่กันมาเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหานะ
ครับ
ต่อมาคลองแสนแสบ พอคลองแสนแสบเนี่ยเอาเฉพาะในย่านรามคำแหง นะ วัดหนึ่งที่เป็นวัดที่มีความสำคัญในสมัย ล้นเกล้าล้นกระหม่อม รัชกาลที่ห้า ก็คือวัดเทพลีลาเรียกว่าวัดตึก
อืม ครับครับ
เสด็จขึ้นเสวยพระกยาหาร ที่นั่น วัดตึกเนี่ยใกล้ๆกันที่รามคำแหงห้าสิบสาม มีมัสยิดอยู่เรียกสุราวัดตึก
อืม
สุราวัดตึก เลยจากตรงนั้นไปวัดจันทรวงศา วัดจันทรวงศาราม หรือวัดกลาง อยู่ฝั่งเดียวกันกับมัสยิดริดวานุลอิสลามซึ่งเรียกติดปากกันว่าสุราวัดกลาง
อืมใช้ชื่อวัด
ห่างกันนี่คือหมายว่าชะเง้อออกไปจากหน้าหน้าโบสถ์เนี่ย
ฮะ ครับ
เอ้ยจากหน้ามัสยิดเนี่ย จากหน้าต่างมัสยิดเนี่ย
ครับ
ก็ก็นั่นไงช่อฟ้าโผล่อยู่
อ๋อเห็นโบสถ์เลย
ก็คือมันมันมีบ้านมาขั้นอยู่หลังเดียว
อืม ครับ
อ่านี่นี่ของแสนแสบแล้วเป็นอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย อ่า วัด ทรัพย์สโมสรนิกรเกษม นะเรียกว่าวัดทรัพย์
อืม
วัดนี้ เรียกเล่นๆกันว่าวัดแขกล้อม อยู่ที่เขตหนองจอก
เพราะว่าตรงนั้น
มุสลิมทั้งหมดเลย
ล้อมรอบ <chuckles> อืมอืม
มุสลิมทั้งหมดเลย
ฮะ
แล้วไม่ได้เคยมีปัญหาไปล้อมสุเหร่าไปเอ้ยไม่ไม่ไปล้อมวัดจะไปทำร้ายพระภิกษุสงฆ์ไม่มี
ครับ
เขาอยู่กันปกติ
อืม
อ่าถัดจากตรงนั้นมาคือมัสยิดคูสุเหร่าคู เสียงตามสาย อ่าเวลาพระทำวัดเย็นก็ออกเสียงตามสาย
อืม
นะก็ได้ยินกันมาแหละ ก็ได้ยินกันมาเวลาที่มัสยิดทำการละหมาดช่วง หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็ออกเสียงตามสายพระท่านก็คงจะได้ยินนั่นแหละ
อืม ครับ
อ่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ใช่ไหมพอไปอีกคลองหนึ่งเรียกว่าคลองประเวศบุรีรมย์ นะ มัสยิดที่อยู่ฝั่งหนึ่งก็คือมัสยิดอัลกุบรอเรียกว่าสุเหร่าหัวป่า คนละฝั่งกับวัดไทรวัดต้นไทร
อืม
นะวัดต้นไทรนี่ก็จะถัดจากคือคลองประเวศบุรีรมย์เนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของวัดหลายวัดด้วยกันเช่นวัดทองในวัดปากบอ หลวงพ่อโตวัด วัดยาง นะ อีกส่วนนึงก็เรียกวัดขจรสิริ วัดขจรสิริเนี่ย เขาเรียกกันวัดขอม
ครับ
นะคนละฝั่งกับมัสยิดอัลอิอติซอมที่เป็นสุเหร่าหัวป่าเขาเรียกสุเหร่าใหม่
อืม
อยู่กันคนละฝั่ง นี่อยู่กันอย่างนี้นี่คือข้อยืนยันได้ว่าอยู่กันมาอย่างนี้ไม่ได้มีปัญหาหรือจะเอาสามศาสนาหรือเอากับศาสนาอื่นก็ได้เช่น
อืม
ที่พัทยากลาง เนินพับหวาน เวลาผ่านไปเนี่ย เราจะเห็นอาคารมัสยิดตระหง่านเลยริมริมถนน
ครับ
รู้ว่าติดกันกับโบสถ์คริสต์ ซึ่งทำรูปทรงคล้ายๆวัดในพุทธศาสนา
อืม มัน เป็นคาทอลิก
เป็นคาทอลิก
อ่า
อยู่กันไม่ได้มีปัญหา
ครับ
อ่านี่นี่เอาแค่นี้ก็แล้วกันว่าของจริงๆมันมีอยู่แต่เราไปทำให้มันเกิดความเสียหาย
อืม
ก็เรื่องศาสนาเราก็ว่ากันไป
ครับ
ใช่ไหมแต่การมีปฏิสัมพันธ์ถ้าเขาเป็นญาติเราล่ะก็ต้องญาติดีกับเขาถ้าเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนศาสนามาตามเรา
อืม
เราก็ต้องปฏิบัติดีในฐานะที่ว่าเป็นลูกท่านเป็นพ่อเป็นแม่ความเป็นพ่อเป็นแม่ตัดกันไม่ขาด
อืม อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องศาสนาก็ว่ากันไป
อืมแล้วเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของศาสนาพิธีอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อก็อย่างที่บอกถ้ามันเป็นเรื่อง ศาสนกิจ
อืม
พิธีกรรมความเชื่อก็ให้สงวนกันไว้
อืม
โดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว
อืม
อ่าเพราะนั้นในบางกรณีมันก็จะมีขอบเขตของมันเช่น ถ้าเพื่อนของเราเสียชีวิตนะแล้วเขา ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัด เราไปเนี่ยไปได้ไปแสดงความเสียใจกับเพื่อนของเรา
อืม
หรือว่าญาติพี่น้องของเขา
ครับ
นะเราให้เงินช่วยเหลือได้เป็นการเอาเงินเนี่ยไปให้กับคนเป็นเช่นลูกเขาภรรยาเขา
อืม ไม่ถือว่าเป็นการทำบุญในศาสนาพุทธอ่า
ไม่เกี่ยว อันนี้เราช่วยคน
อืม
เรื่องศาสนาเขาก็จัดการกันไป นะแล้วเราก็ไปไปเรียกว่าไปพบปะกัน นะถามว่าต้องเอาพวงหรีดไปไหมไม่ต้องเพราะพวงหรีดมันไม่มีในศาสนาอิสลามเราก็ไม่ต้องไปทำ
อืม
นะก็ไปเจอกัน แสดงความเสียใจปลอบประโลมใจให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันได้ในส่วนนี้ ส่วนว่าจะไปทานข้าวต้มถ้ามันเป็นข้าวต้มหมูมันก็คงไม่ได้
ครับ
อ่าจะไปนั่งฟังเขาสวดพระอภิธรรมมันก็คงไม่ใช่
อืม อืม
อ่ามันก็มีขอบเขตของมันแต่ไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ไม่ได้เลยมันไม่ใช่หรือได้ไปเสียทุกอย่างเลยมันก็ไม่ใช่
อืม อืม
อ่า
ครับอย่างตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะเสริมในช่วงในในเรื่องระหว่างมุสลิมกับเพื่อนๆในศาสนิกเนี่ย
ครับ
ตรงจุดอื่นอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างอื่นหรือว่ามันจะมีจุดไหนที่ใช้หลักธรรมเข้ามาช่วยค้ำจุนได้มาก
เยอะแยะเลยเราเป็นเพื่อนไหมเขาเป็นเพื่อนร่วมงานไหมอ่าอย่างอย่างกรณีของการเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
นะการเป็นญาติแน่นอนมันก็ต้องมันไม่ได้ตัดกันถึงแม้จะเป็นคนละศาสนามันไม่ได้ตัดความเป็นญาตินะ
อืม
พี่สาวเราก็คือยังคงเป็นพี่สาวเราอยู่นั่นแหละ
อืม
นะแล้วเราก็ต้องปฏิบัติดีกับพี่สาวของเราแหละถึงแม้ว่าพี่สาวเราจะไม่ได้เข้าอิสลามด้วยเรามาชอบอิสลามหรือมาแต่งงานเรามาเป็นมุสลิมแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดความสัมพันธ์กับพี่สาว
อืม
นะไอ้เรื่องปฏิสัมพันธ์ต้องมีอยู่ เป็นปกติ
อืม
เพียงแต่เรื่องศาสนาพิธีเรื่องศาสนาอะไรมันก็สงวนกันไว้ ในขณะเดียวกัน คนที่เป็นเพื่อนบ้าน ก็กล่าวไปแล้วเพื่อนบ้านก็จะมีสองลักษณะเพื่อนบ้านที่มีความเป็นญาติเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ญาติเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไป
อืม อืม
อ่า ก็ต้องปฏิบัติดีกับคนเหล่านี้วะซอฮิบิบิลจัมบีและเพื่อนที่อยู่เคียงข้าง
อืม
อยู่ข้างๆนี่คุมหมดเลยจะเป็นเพื่อนเรียนจะเป็นเพื่อนที่สำนักงานอยู่ในทีมเดียวกัน นะ
อืม
คนเหล่านี้ศาสนาใช้ให้ทำดีกับพวกเขาเหล่านั้น
อืม
อ่า
ครับแอบถามอาจารย์อย่างหนึ่งแบบบางคนนะเคยเคยเป็นไหมฮะตอนเด็กๆอาจเราอาจจะเป็นมีเพื่อนๆที่เป็นมุสลิม
ครับ
อ่าแต่เพื่อนเรานี่อาจจะโดนแกล้งบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะอาจารย์ฮะ
ครับครับ
พวกนี้นี่ถ้าเกิดทำมานี่ถ้าเป็นศาสนาอื่นถือว่าเป็นเป็นเป็นบาปไหมฮะแกล้งที่เป็นเพื่อนมุสลิม อย่างเช่นเด็กๆนี่บางคนนี่เพื่อนผมนี่แอบเอาหมูไปใส่ของเพื่อนที่เป็นมุสลิม
ก็แกล้งกันก็เรียกว่าเบียดเบียนแล้ว
อ่า ครับ
อ่ามันก็ต้องเป็นเป็นบาปนั่นแหละแต่นี่ว่าความคึกคะนองความโลนของเด็กอ่ะ
อืม ครับ
อ่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
อืม
อืมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ
อืม
อ่าโตมาเขาก็อาจจะไม่ไม่ไปทำอย่างนั้นแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรอ่า
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยสำคัญก็คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม
ใช่ไหมเอาผมเป็นมุสลิมทำไมผมยกสังคหวัตถุสี่
อืม
ใช่ไหมทำไมผมถึงพูดพูดถึงโลกธรรมแปด
อ่า
ทำไมผมถึงพูดอบายมุขสองหมวด
อืม
ก็เพราะเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไง แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปเป็นชาวพุทธ
อืมศึกษาได้
ศึกษาได้เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกัน อันไหนที่มันเห็นตรงกันเราก็ช่วยกัน
อืม
อันไหนที่มันเป็นเรื่องที่เราเห็นตรงกันเลยว่าถ้าถ้าการคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นความเลวนะเข้าในหมวดอทินนาทานังเนี่ย นะอทินนาทานเนี่ยหรือมันเป็นหมวดของการไปละเมิดกินทรัพย์โดยมิชอบในศาสนาอิสลามเนี่ยเราก็ต้องร่วมมือกัน
อืมอืม
เพราะนั้นคนต่างศาสนาเนี่ยร่วมมือกันได้ในส่วนที่เห็นตรงกัน เราต้องต่อต้านนะเรื่องสุรายาเมาเรื่องการค้าบริการทางเพศเรื่องอะไรต่อมีอะไร อ่าเรื่องการจะมีบ่อนคาสิโนมีอะไรต่อมีอะไรใครจะเห็นดีไม่ดีไม่รู้แต่คนที่เป็นคนเกี่ยวกับศาสนาจะไปเห็นดีเห็นชอบด้วยไม่ได้จะไปยินดีในสิ่งที่เป็นบาปนั้นไม่ได้
อืม อืม
อันนี้เห็นตรงกันในพุทธศาสนาเองก็ยินดีไม่ได้แล้วเราจะไปพูดในทำนองเปิดทางให้ส่วนคุณจะสู้กันไปจนกระทั่งไปเปิดคาสิโนกันได้จริงก็เรื่องของพวกคุณแหละแต่งานมันก็จะมาหนักที่พวกเรา
อืม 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 อืม
อ่าอย่างเงี้ย คืออะไรที่ร่วมมือกันได้เราก็ร่วมมือกัน
ครับ
ครับ
อย่างหลักธรรมต่างๆที่มีการสั่งสอนเด็กๆอะไรพวกนี้ฮะอาจารย์ฮะเขาเขามีการแบ่งไหมครับว่า
ครับ
เอ่ออายุเท่าไหร่เราถึงจะอัดเรื่องของคัมภีร์ต่างๆความรู้ต่าง
สำหรับคนมุสลิมนี่สิ่งแรกที่เขาจะเรียนก่อนเมื่อเมื่อยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะนะ ยังไม่ได้เข้าก่อนวัยเรียนหรือว่ายังไม่ได้เข้าประถมเนี่ย
ๆอืม
เขาจะเรียนคัมภีร์อัลกุรอานก่อน
อืมเป็นอาหรับอะไรฮะ
เป็นภาษาอาหรับ
อืม
เริ่มตั้งแต่ผสมคำไล่พยัญชนะไปก่อนอลิฟบาตาซาจิมฮาคะเรื่องของการออกเสียงการ
อืม
ฐานเสียงออกยังไงเขาก็จะไล่ไปเสร็จแล้วก็จะเป็นผสมคำมากกันหรือว่าอาอีอูบาบีบูตาตีตูไล่ไป อันอินอุนบันบินบนไล่ไปจนกระทั่งมาผสมประกอบคำคำคำจนท้ายที่สุดก็กลายเป็นการอ่านเป็นประโยคเป็นคำบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่อ่านได้แล้ว
อืม อืม
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่ะอย่างเงี้ยทุกคนก็จะต้องอ่านกันอย่างนี้หมด
ความหมายนี่เป็นหลักธรรมคำสอนเบื้องต้นเหรอฮะอาจารย์หรือเป็น
อันนี้เป็นถ้อยคำที่เขาเรียกว่าเป็นสุบทบทเอ่อบทเปิด บทเปิดของคัมภีร์อัลกุรอานที่มุสลิมทุกคนต้องได้
อืม
อ่า เหมือนกับเหมือนชาวพุทธก็ต้องได้พุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่า
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อืม
คนมุสลิมก็ต้องได้ซูเราะห์ฟาติฮะห์นี่คือบทอัลฟาติฮะห์
อืม
นะชาวคริสต์เขาก็ต้องได้บทของเขา
ครับ
อ่าเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องคล้ายๆว่าพื้นฐานเลยทีเดียว
อืม
เพราะนั้นมันต้องเริ่มจากการ เรียนอัลกุรอานก่อนเพราะกุรอานใช้ในการละหมาด
ครับ
อืม
แล้วก็ค่อยเสริมเรื่องของ
อ่ามันก็จะเป็นเรื่อง อ่าภาคที่เรียกว่า ฟัรดูอีนฟัรดูอีนแปลว่าภารกิจเฉพาะบุคคล เรื่องจำเป็นเฉพาะบุคคลที่ตนเองต้องเรียนรู้ด้วยกับตนเองและปฏิบัติด้วยกับตนเอง
อืม อืม
บังคับเลยต้องเรียนก็ไล่ไปตั้งแต่ต้นที่เคยพูดก็คือเรื่องก่อนจะอาบน้ำละหมาดต้องรู้จักประเภทของน้ำก่อนต้องทำความสะอาดอย่างไร
อ่าครับ อืม
คนมุสลิมเนี่ย เวลาเข้าห้องน้ำก้าวเท้าไหนก่อน
อ๋อมีด้วยนะอาจารย์
ครับสอนหมดครับ
อ๋อ
เท้าซ้ายเวลาจะออกเท้าขวาก่อนจะเข้านี่อ่านยังอ่านอะไรเป็นเป็นเป็นตัวเป็นบทภาวนา
ครับ อืม
ทำให้เรามีสติอยู่ตลอด
อืม
เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยนั่งในลักษณะไหนหันไปทางทิศใดใช้มือไหนชำระทำความสะอาดใช้มือไหนล้าง
อืม
มือไหนไม่ควร
อืม
คือแยกชัดเจนซ้ายใช้ในเรื่องนั้น
ครับ
ไม่ไม่ใช้ปะปนรับประทานอาหารรับประทานด้วยมือขวาไม่รับประทานด้วยมือซ้ายถึงแม้เราจะถนัดมือซ้ายเราเวลารับประทานอาหารเราก็ไม่ใช้มือซ้าย
อื
คือสอนตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้เลย
ม อืมแล้วอย่างเรื่องของความสัมพันธ์ ของพี่น้อง
ครับ
ในมุสลิมเองเนี่ย ตรงนี้เราก็มีบท
คือ
ข้อปฏิบัติถูกไหมฮะ
ข้อปฏิบัติแน่นอนอินนามัลมุมินูนอิควะอันที่จริงบรรดาศรัทธาชนทั้งหลายเป็นพี่น้องกัน
อ่า
ทุกคนเป็นพี่น้องกัน
ครับ
เมื่อเป็นพี่น้องกันก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระหว่างกัน
อืม
นี่ข้อนี้มันก็คุมหมดเลย
อืมอืม
นะจะไป แสดงความหมางเมิน นะ หันหลังกันไม่เจอกัน หรือว่าไปเกิดความโกรธเคืองขุ่นเคืองกัน หรือว่าไปกระทำการอันใดที่ไป ไป เรียกว่าไม่รักษาน้ำใจกัน
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะก็เป็นเรื่องที่ศาสนาห้ามไม่ให้กระทำกับพี่น้อง อืม
อืม มีฮะ
ส่วนส่วนกับคนต่างศาสนา
ครับ
ในอัลกุรอานก็บอกไว้ชัดเจนว่าลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกาติลูกุมฟิดดีนวะลัมยุคริจูกุมมินดียาริกุมอันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิม พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์มิได้ทรงห้ามสู่เจ้าทั้งหลายจากการทำดีและให้ความยุติธรรมแก่บรรดาผู้ที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สู้รบกับสู่เจ้าทั้งหลายเนื่องด้วยเหตุของศาสนาเขาไม่ได้มาทำสงครามศาสนากับเรา
อืม ครับ
และเขาเหล่านั้นไม่ได้ขับไล่สู่เจ้าทั้งหลายออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของพวกท่าน อัลลอฮ์ไม่ห้ามในการจะทำดีและให้ความยุติธรรมกับพวกเขา
อืม
เพราะนั้นถามว่าชนต่างศาสนาในประเทศไทยเนี่ยนะก็คือชาวพุทธชาวคริสต์ชาวฮินดูอะไรเนี่ยถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามาสู้รบปรบมืออะไรกับคนมุสลิม ไม่มี
อืม
ไม่มี ไอ้บางที่เนี่ยเขาช่วยกันเลยด้วยซ้ำ
ครับ
มาช่วยทำมัสยิดด้วยซ้ำ
อืม
พอตอนหลังมาเองที่มันเกิดเหตุการณ์ ที่ว่าประท้วงไม่ให้สร้างมัสยิด
อืม
นะซึ่งความเป็นจริงมันควรจะประท้วงไหมในการไม่ให้สร้างมัสยิด
อืม
แต่ในเมืองที่เราทำการประท้วงเนี่ย
อืม
บาร์ไนท์คลับ รมณียสถาน
อืม
สถานที่เริงรมย์เต็มไปหมดคุณไม่ประท้วงมาประท้วงเรื่องมัสยิด
อืม เหตุเพราะว่า
ก็นี่ไงมันคืออะไรล่ะที่มันเป็นปรากฏการณ์
อืม อืม
ใช่ไหมถ้าเรื่องอบายมุขเราก็ต้องร่วมกันสู้สิ
ครับ
ถ้าเรื่องศาสนสถานนี่มันไม่ใช่คำพูดที่คุณบอกว่ามันเป็นที่ซ่องสุมของผู้ก่อการร้าย ระเบิดสามจังหวัดเอาคนสามจังหวัดโจรใต้มันจะมาอยู่ในมัสยิดเพราะนั้นเราจะยอมให้สร้างมัสยิดในเขตตรงนี้ไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องมโนทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
มันไม่มีหรอก
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ถ้าเป็นแนว แนว แนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆพวกนี้นี่
ในกรณีอย่างนี้คือต้องหันหน้าเข้าหากันต้องคุยกันคนเราที่ที่ไม่ ไม่แคร์กันเนี่ยก็เพราะไม่คุยกัน
อืม
มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
ครับ
ถ้าโตอิหมัมกับเจ้าวาดไม่คุยกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละปัญหามันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นมันต้องคุยกันแล้วทำความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าจริงๆมันคืออะไร
อืม อืม
มัสยิดคือสถานที่ของการประกอบศาสนกิจต้องมีคน ไม่จะไปทำเป็นตัวแล้วก็ให้จิงจกไปนอนไม่ใช่
อืม อืม
มันต้องมีคนไปอยู่แปลว่ามุสลิมต้องมีชุมชนก่อน และเมื่อเราไปตั้งชุมชนก็ต้องญาติดีต้องมีปฏิสัมพันธ์ คบค้ากับผู้คนทั้งหลายจนกระทั่งเขาบอกว่าอ๋อคนมุสลิมเป็นอย่างนี้
ครับ
เรียนรู้กันอ๋อสัมผัสกัน ขี้คร้านเขาจะมาช่วยสร้างมัสยิด
อืม
แต่ทุกวันนี้คือมันไม่รู้จักไม่สูงสิงกันไง
ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหา
อ๋อ ตัวนี้เลยเป็นจุดอ่อน
ครับ
อืม
เนี่ยแหละพหุสังคมเนี่ยถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะเป็นปัญหา
อืม ถ้าให้อาจารย์จะฝากถึงพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นมุสลิม
ครับ
ชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิม ชาวไทยคริสเตียนคาทอลิกต่างๆ
ครับ
อาจารย์อยากจะบอกพวกเขาเหล่านั้นยังไงบ้างอาจารย์
ก็คือเรื่องศาสนาเป็นความเลื่อมใส
อืม
อันนี้เป็นคำของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะท่านแสดงไว้ที่ห้องประชุมครุสภา สวนกุหลาบวิทยาลัย ท่านบอกว่าประเทศไทยนี้ไม่ใช่ เป็นของกลุ่มคณะ หมู่หนึ่งหมู่ใดมาสร้างไว้
ครับ
แต่เป็นการรวมกันของผู้คนหลากหลายที่มาร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองกันมา ร่วมทุกข์ร่วมสุข นะเผชิญสงครามเผชิญชะตากรรมร่วมกันมาเวลา เวลากรุงแตก
อืม
สองสามหนึ่งศูนย์กรุงแตกหรือก่อนกรุงแตกเนี่ยถามว่ามีใครบ้างที่ออกอาสาไปรบเพื่อปกป้องกรุงศรีอยุธยา
ครับ
มีทุกหมู่เหล่าเลยไปอ่านในคำให้การขุนหลวงหาวัด
อืม
แขกก็มี
อืม
พญาจุฬาราชมนตรี นำกองทัพออกไป ไปสู้กับพม่ามี เจ๊กก็มีเจ๊กก็คือชาวจีน
อืม
อ่าพวกฝรั่งอังตวนก็มี
อืม
แปลว่ามันมีทุกศาสนานั่นแหละ อ่าตายเวลาตายก็ตายโดยการพม่ามันก็ไม่มาเลือกเรามันมาถามแต่เป็นมุสลิมมันไม่ฆ่าเด้อ
ครับ
มันก็ฆ่าเหมือนกัน ใช่ไหมวันนั้นทุกคนเนี่ยร่วมกันมาไอ้เรื่องการถือศาสนาเป็นเรื่องของการเลื่อมใสเฉพาะบุคคล
อืม
จะบังคับกันไม่ได้แต่การถือในศาสนาหนึ่งย่อมไม่เป็นเหตุที่ทำให้คนเนี่ยไม่รัก คนในชาติของตน
อืม
นะหรือคนต่างศาสนาเพราะนั้นการที่ผมเป็นมุสลิมไม่ได้หมายความว่าผมต้องไปเกลียดพี่น้องชาวไทยที่เป็นชาวพุทธ
ครับ
เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของผม ในขณะเดียวกันผมก็รักท่านในฐานะที่ท่านเป็นพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์
อืม
อ่าเราอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันนี่แหละเพราะฉะนั้นให้ให้มองอย่างนี้แล้วก็ยอมรับซึ่งความดีซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมีดีด้วยกันประเทศไทยมันไม่ใช่ของคนไทยที่มาจากภูเขาอันไตนั่นหรอกมันหาไม่เจอแล้วไอ้คนแบบนั้นน่ะ
อืม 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 ครับ
มันมีไหมล่ะที่มาจากภูเขาอันไตแล้วไม่ผสมกับใครเลยรัชกาลที่สามเนี่ยถ้าลองไปไล่กันจริงๆเนี่ยเจ้าจอมมันดาเรียมเนี่ยย้อนกลับไป
อืม ครับ
พญาราชวังสันหวัง
อืม
หวัง นะซึ่งก็เป็น บุตรของ เจ้าพญาจักรีศรีองครักษ์หมุด ซึ่งก็สืบถึงออกยาราชบังสันเสนีเจ้ากรมอาสาจามมาลายูซึ่งเป็นมุสลิม
อืม อืม
คือมันเกี่ยวพันกันไปหมดแล้วมันแยกกันไม่ได้แล้วเราเนี่ยมันมันคนมันอยู่กันตรงนี้มานมนานแล้ว
ครับ
ถามว่า สี่ร้อย เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันขนาดไหนอ่ะ
อืม
เพราะนั้นก็จงรักษามันไว้ไอ้ความกลมเกลียวตรงนี้รักษาไว้อย่าไปสร้างความแตกแยก
ครับ อืม
อืม
และนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับผมที่ทำให้เรานั้นต้องรวมเป็นหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกศาสนาเนี่ยทุกความเชื่อสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยเฉพาะที่ประเทศไทยเองก็เปิดกว้างกันแบบนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สันติด้วยนะครับที่มาพูดคุยให้ความรู้ในวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับเช่นเคยนะฮะยังไงคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะรับชมรายการทำให้สบายใจนะครับย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับหรือว่าจะเปิดเข้าไปที่ YouTube Channel นะครับ search ไปที่ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมเองสามารถที่จะนำข้อคิดหลักธรรมต่างๆเนี่ยลองไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือรายการทำให้สบายใจในวันนี้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมกับทีมงานขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ